안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนติดตามกันนะครับกับคอนเทนต์ Love in My Heart ล่าสุดวันนี้ถึงคิวเด็กไทย PHARITA เป็นคนแรกเลยนะครับที่ลงแล้วก็เป็นอันดับที่สามของวงในการโปรโมทแล้วมาเรียงแบบว่าญี่ปุ่นก่อนตามด้วยเกาหลีแล้วก็ไทยนะครับหลังจากนั้นก็น่าจะกลับไปที่อาสะและเป็นคนญี่ปุ่นคนที่สองของวงแล้วก็ตามด้วย member ชาวเกานะครับทำให้อาฮยอนก็รามิแต่น่าจะเป็นรามิแล้วก็ปิดจบที่ชิกิต้าของเด็กไทยแล้วก็คนสุดท้ายก็คืออาฮยอนถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นการเรียงตามนี้หรือทุกคนคิดว่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาแต่ที่แน่ๆวันนี้ถึงคิว PHARITA คุณหนูแพรแห่ง BABYMONSTER นะครับมาเป็นคนที่สามย้อนกลับไปอีก location เดิมก็คือทุ่งหญ้าเหมือนกับพี่รุกะเลยนะครับน่าจะเป็นการลงสลับกันอีกแล้วกับพี่รุกะ feel ทุ่งหญ้าโรราอยู่ในเมืองวินเทจวินเทจนะครับแล้วก็ PHARITA เป็นซีนทุ่งหญ้าและ member คนต่อไปก็น่าจะเป็นฉากเดียวกันเซตเดียวกันกับโรราน่าจะเป็นการสลับตามนี้ วาย จี เขามีลูกเล่น วาย จี เขามีคอนเซปต์นะครับล่าสุด PHARITA เป็นคนที่สามที่ลงไว้กับไวบ์ที่ดีมากๆสวยที่สุดในชุดแบบฤดูหนาวท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเหลืองทองต่อให้คลิปจะไม่ชัดเพราะ feel จะเป็นแบบ mood and tone ของฟิล์มวิดีโอก็ตามแต่ความ visual ของ PHARITA ก็ยังคงชัดเจนยิ่งกว่า โฟร์ เค กันเลยรอยยิ้มเอ่ยการ movement ทุกอย่างแฟนๆเนี่ยเขาคอมเมนต์ในคลิปนะครับหลายคนเลยบอกว่านางฟ้า PHARITA PHARITA angel สวยราวกับนางฟ้าสวยเหมือนไม่มีอยู่จริงที่วิ่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือในฝันหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแต่ความสวยความ visual ก็คือจึ้งจริงๆนอกจาก PHARITA ที่ถูกพูดถึงแล้วเนี่ยแฟนๆเขาก็ยังแอบแซว วาย จี กันด้วยนะครับว่า วาย จี แบบใหม่แบบสับมีการจัดเรียงหน้า ไอ จี ให้มีความสวยคุมโทนมีธีมมีลูกเล่นไม่ได้ลงแบบมั่วซั่วสุ่มสี่สุ่มห้ากันแล้วนะครับการโปรโมทรอบนี้ก็ลงไปเป็นเป็นคอนเซปต์เป็นแถวเป็นแถวเรียงหน้ากระดานกันไปจัดการควบคุม ไอ จี ได้เป็นอย่างดีในการโปรโมท Love in My Heart นี้โดนแซวไปแล้วหนึ่งนะครับสำหรับทีมของ วาย จี ในการลงรูปลงคอนเทนต์โปรโมทใน Instagram และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบมอนที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของคุณโนแพรตามไปดูกันได้เลยที่ใน ไอ จี ของ BABYMONSTER กดไลค์คอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับส่วนใครที่ดูแล้วก็มาคุยกันมาเมาส์กันได้ว่าเป็นยังไงบ้างกับคลิปของ PHARITA ใน Love in My Heart Short Film คนที่สามของวงและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง